สวัสดีเพื่อนๆ member ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับการ Update EA ตัวใหม่เข้าไปในฟาร์มของเรานะครับ คิวของการ Update วันนี้ก็จะเป็น ตัว Alligator นะครับ Alligator ครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะใช้ในการเทรดคู่เงินทองคำนะครับ ความร้อนแรงของมันก็คือปีนี้เป็น EA อันดับ1นะครับในฟาร์มของเราที่สามารถทำ performance ได้ดีที่สุดในคู่เงินทองคำนะ ดีอย่างไรนะครับ ก็ this year นะครับ ปีนี้เนี่ยบวกไปแล้ว 82.33%นะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ เดือนนี้คือเดือนมิถุนายน แปลว่าประมาณครึ่งปีเท่านั้นเองนะครับ บวกไปแล้ว 82.33 ดอดาวนั้นต่ำมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะเพิ่มเติมให้อย่างที่บอกนะครับว่าใคร run กับผมเนี่ยมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Go Hunter Go Booster หรือว่า Alligator เองก็ตามนะครับ วันนี้ที่จะเพิ่มเติมให้นะครับ ก็คือจะเป็น Alligator ตัวเดิมนี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่มนะครับสินค้าในการเทรดให้มีความหลากหลายมากขึ้น คิววันนี้ก็คือคู่เงิน GJ ครับ ปอนด์เยนนั่นเองนะ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเช็คอีเมลนะครับ เราจะ Update พร้อมกันนะ ในขณะที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะได้รับอีเมลอยู่แล้วนะครับ ก็ทำตามวิธีนะครับ ขั้นตอนในอีเมลได้เลยนะครับในการ Update คลิปวิดีโอวันนี้นะครับ จะมี 2 part สำคัญก็คือ 1 performance นะครับของตัว Alligator คู่เงิน GJ เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับลำดับที่2นะครับ part ที่ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องของการติดตั้งนะครับ ว่าได้ EA ไปแล้วนะครับ ตัว GJ เนี่ย Alligator เนี่ยจะติดตั้งอย่างไรบนเซิร์ฟเวอร์ที่เราเช่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็น RDP หรือว่า VPS เองก็ตามนะครับ ทั้งหมดเนื้อหาทั้งหมดนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ part แรกนะครับ ก็จะเป็น part ของการดู performance นะครับของ EA Alligator นะครับเวอร์ชันที่ 1.0 นะครับ คู่เงิน GJ นะครับ ก็การเซตนะครับ หรือว่าการใช้งานเนี่ย ผมก็จะแนะนำก่อนใช้งาน EA ทุกตัวอยู่แล้ว คือให้อ่านคำแนะนำแล้วก็อย่าลืม back test ก่อนใช้งานจริง เพื่อที่ว่าคุณจะได้เห็นว่าบางช่วงตลาดเนี่ยมันเกิด drawdown เนี่ยนะครับ ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณรับได้หรือไม่นะครับและช่วงที่มันมีกำไรมันเทรดง่ายเนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ ผมจะไม่พูดถึง วิธีการ back test อะไรนะ เพราะเคยทำคลิปอยู่ใน YouTube อยู่แล้วนะครับ ไปดูย้อนหลังได้ หลังจากที่เพื่อนๆมาดู performance กันแล้วกันนะครับ Alligator นะครับ GJ นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มรันไปนะครับ เพื่อนๆจะรันเป็น Visual Mode นะครับ เพื่อดูการทำงานของมันก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้ time frame นะ 4 ชั่วโมงนะครับ spread ก็ใช้ spread ค่าเฉลี่ยนะครับของ Tickmill Broker เท่านั้นนะครับ EA ตัวนี้นะครับถูกสร้างมาจาก Broker Tickmill Broker นะครับ Broker สัญชาติ UK นะครับ มี FCA license ปลอดภัยนะครับ spread ต่ำมากๆนะคู่เงิน GJ เนี่ยจริงๆ เฉลี่ยประมาณ 4-6 นะครับ แต่ผมก็จะเลือกประมาณ 6 ไว้แล้วกันให้มัน max max ไว้ก่อนนะครับ Risk per trade นะครับ แนะนำ 2%นะครับ ลงมาไม่ได้ขึ้นไปนะ 2%ลงมา นั่นคือคุณอาจจะเลือกที่ 1.8 1.7 1.6 1.5 หรือว่าถอยลงมา 1%อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่อย่าให้เกิน 2%นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกันนะ บางคนเทรด 1%ก็ รู้สึกกระวนกระวายใจนะ ก็อาจจะเหลือ 0.7 0.5%ก็ได้นะครับแต่ผม recommend ไว้ที่ประมาณ 2%ครับ โอเคครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเลือกเป็น Visual Mode หรือว่าไม่ได้เลือกเป็น Visual Mode ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการประหยัดเวลาในการ back test นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการดู กราฟมันวิ่งนะครับตามตลาดนะครับที่มันเคยผ่านมาในอดีตก็เลือกเป็น Visual Mode นะ แต่ว่าวันนี้ผมมามีเนื่องด้วยเวลาที่มันจำกัดนะครับ ก็อาจจะติ๊กเอา Visual Mode ออกนะครับ แล้วก็ทำการ back test นะครับ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ โอเค ก็เกริ่นนิดนึงนะครับว่าตัว Alligator นะครับของ GJ เนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาต่อยอดขึ้นมาอีกนะครับ เป็นอีก layer หนึ่งนะครับของ Alligator เวอร์ชันที่เทรดบน ทองคำนะครับ ก็ดีขนาดไหนก็ performance นะครับได้แจ้งไปแล้วตอนแรกนะครับ ก็คือเทรดทองคำอย่างเดียวเนี่ยก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสำหรับปีนี้นะ ก็เพิ่มนะครับเสริมทับไปด้วย Alligator คู่เงิน GJ นะครับ เดี๋ยว part ถัดไปนะครับ part ที่ 2 ก็จะเป็นวิธีการลงนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟมันก็คงมี equity curve ในลักษณะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ ก็เป็น EA ที่ไม่ได้ชนะตลอดทุกไม้ มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ ไม่ได้เป็น EA ที่ชนะตลอดนะ แต่บางช่วงเนี่ย win ติดๆกันก็มีนะครับ ตั้งแต่ไม้ที่ 10 ไปยันไม้ที่ 18 เนี่ยนะครับ ก็จะมีแพ้ติด19 20 ก็จะแพ้นะครับ ก็จะวนไปลักษณะแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะ equity curve ก็ขึ้นค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือ test ตั้งแต่ปี 2016 นะครับ EA ตัวนี้สามารถ test ได้แค่ 5 ปีย้อนหลังเท่านั้นนะครับสำหรับคู่เงิน GJ นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองตัดกลับมาชมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าผลสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อ test ตั้งแต่ปี 2016 นะครับ 1 มกราจนถึงปัจจุบันนะครับ คือประมาณวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2021 เนี่ย กินระยะเวลาประมาณ 5 ปีเนี่ยนะครับ ผลการ test นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวชมกันครับ ดูนะครับ run กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากทุนเริ่มต้น 1,000 เหรียญนะครับ ระยะเวลา 5 ปีนะครับ วิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับ ปิดที่ 3,081 เหรียญนะครับ มาดูในเรื่องของ report นะครับอย่างที่บอกครับว่าฝากเข้าไปเนี่ย 1,000 เหรียญนะครับกำไรเนี่ยเน้นๆเนี่ย 2,019 ดอลลาร์นะครับ profit factor นะครับอยู่ที่ 0.12 นะครับ Absolute Drawdown อยู่ที่ 40 เหรียญนะครับ เทรดแค่ 147 ไม้เท่านั้นเอง จะเห็นว่าไม้เทรดไม่ได้เยอะนะครับ เฉลี่ยเดือนหนึ่งตกประมาณ 2.45 ไม้นะครับ 2.45 ไม้หรือว่า 2 ไม้ครึ่งนะครับต่อเดือนเท่านั้นเอง ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันกับตัว Alligator Trade ทองคำนะครับ ก็ต้องเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับสไตล์การเทรดแบบไม่บ่อยนะครับแต่ว่าเน้นผลลัพธ์ผมบอกเพื่อนๆเสมอนะครับว่าเรามาเทรดเราต้องดูจุดประสงค์นะครับเป้าหมายของเรานะครับว่าเราเทรดเอามันนะครับเทรดเอาบ่อยนะครับเทรดเอาลุ้นนะครับให้มีอะดรีนาลีนหลั่งหรือว่าเราเทรดเน้นผลลัพธ์คือการเติบโตของพอร์ตนะครับโอเคสำคัญสุดๆนะผมอยากให้ดูนะครับ point มาที่ตัว relative drawdown นะครับ 9.87% เท่านั้นเองนะครับไม่ถึง 10% นะครับสำหรับ EA ตัวนี้ต่ำมากๆนะครับ 9.87% เท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็น EA ที่มีกำไรนะครับ profit ค่อนข้างดีนะครับ profit factor เนี่ยอยู่ที่ 2.12 แต่ว่า relative drawdown นั้นนะครับไม่ถึง 10% นะนี่คือจุดหลักนะครับจุดเด่นของมันนะครับ มาดู win rate นะครับอยู่ที่ 46.26% นะครับ RR นะครับอยู่ที่ 56 หาร 22 ก็อยู่ประมาณ 1.2 กว่าๆนะครับนี่คือเรื่องของ risk to reward ratio นะครับก็โดยรวมก็เป็น performance ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ได้ EA Alligator ตัว GJ ไปแล้วนะครับผมให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเปิดเมลแล้วก็ติดตั้งตามขั้นตอนที่ 2 ได้เลยนะครับใครที่ต้องการจะรันนะครับโอเคครับพบกับ part ถัดไปนะครับ part ที่ 2 เป็นเรื่องของการติดตั้งครับมาถึง part ที่2นะครับเป็น part ของการติดตั้ง EA Alligator GJ นะครับผมก็จะพูดสั้นๆนะครับถือว่าถ้าการติดตั้งโดยละเอียดเนี่ยคุณก็ไปดูคู่มือการติดตั้ง EA แบบทองคำนะครับ Alligator ทองคำได้นะครับอันนี้คือเราจะติดตั้งเพิ่มเติมไปได้อย่างไรนะครับอย่างที่บอกครับว่าผมแนะนำให้ทำการแยกพอร์ตออกมานะครับจาก Alligator ที่เทรดทองคำนะครับเพราะว่า 1 เราจะได้ไม่ไปรบกวนกำไรแล้วก็ตัว drawdown หากที่มันโอกาสที่มันเกิดขึ้นทับซ้อนกันนะโอเคถัดมาครับก็อย่างที่ 2 ก็คือเราจะสามารถดูตัว performance นะครับแยกออกมาได้ดีกว่านะครับกว่าที่คุณจะไปรวมพอร์ตเดียวกันนะครับวิธีการนะครับขั้นแรกก็คือเข้ามาบน VPS นะครับหรือว่า RDP ของผมจะเป็น VPS นะครับก็โยนไฟล์เข้ามาครับตัว Alligator V1 GJ นะครับที่คุณได้จากการขั้นตอนที่ผมส่งให้ทางอีเมลนะครับคุณก็ได้ EA เข้ามาคุณก็โยนเข้ามาตรงนี้นะครับใครที่ใช้ RDP ก็น่าจะต้องผ่านตัว FileZilla นะครับก็ใช้ขั้นตอนเดียวกันเลยส่วนใครใช้ VPS ก็ง่ายหน่อยนะครับก็ copy paste เข้ามาได้เลยนะครับอย่างที่ 2 ก็คือคุณจะต้องเปิดแฟ้มนะครับโดยการคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกเป็นโฟลเดอร์นะครับ new แล้วก็โฟลเดอร์นะครับคลิกขวาตรงหน้าจอตรงไหนก็ได้นะครับและคุณอาจจะพิมพ์เป็นอะไรก็ได้ที่คุณเข้าใจนะครับเช่นคุณพิมพ์ว่า alligator นะครับแล้วก็คู่เงิน GJ อย่างนี้ก็ได้นะครับคุณจะได้แฟ้มเปล่าๆขึ้นมา1แฟ้มนะครับขั้นตอนถัดไปให้คุณเปิดแฟ้มขึ้นมาครับ และคุณก็คลิกขวานะครับที่ตัวไอคอนของ Tickmill Broker นะครับ แล้วก็เลือก Property นะครับ คลิกซ้าย นะครับ แล้วก็มาที่ Open File Location ครับ หลังจากนั้นให้คุณ นะครับลากเมาส์ไปคลุม ทุกบรรทัดนะครับ ตรงนี้ คลุมเสร็จมันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ แล้วคุณก็คลิกขวาครับ แล้วก็ Copy ครับ Copy เสร็จแล้วก็ มาที่แฟ้มสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ ที่มีพิมพ์ไว้ตรงนี้ถัดมา Alligator GJ เนี่ยแฟ้มว่างๆตรงนี้นะครับ ก็คลิกขวา ครับ ตรงตำแหน่งว่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ paste ลงมาเลย มันก็จะเป็นการ copy แล้วก็มา paste ตรงแฟ้มว่างๆของเรานะครับ ตรงนี้ปิดไปเลยก็ได้ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในแฟ้มว่างของเราตอนนี้ก็จะไม่ว่างแล้วนะครับ ก็จะมีแฟ้มโผล่เข้ามาแล้ว เราก็จะเข้าไปสู่ MT4 แพลตฟอร์มเราโดยการดับเบิลคลิกซ้ายนะครับที่ตัว Terminal ตรงนี้ จริงๆ พอมาถึงขั้นตอนตรงนี้ เพื่อนๆ หลายคนก็น่าจะทำต่อกันเป็นแล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้ EA เป็นประจำอยู่แล้วนะ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการล็อกอินปกติเลยนะครับ ของผม ก็ต้องมาดูนะครับว่าเรามีเซิร์ฟเวอร์ เรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะโอเค ก็ทำการล็อกอินครับ ล็อกอินบัญชีที่คุณเปิดเพิ่มเติมขึ้นใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ EAGJ นี้กับ Broker Tickmill เท่านั้นนะครับ ใครที่ใช้ที่เดิมอย่างเช่น IC Market หรือ Pepperstone อยู่ผมก็แนะนำให้เปิดบัญชีเพิ่มที่ Tickmill นะครับ เพราะว่า 1 ระบบ ตัว Alligator GJ เนี้ยถูก test นะครับ หรือถูกสร้างขึ้นบนกราฟของ Tickmill นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้กับตัว Original จะดีกว่านะครับ ก็ทำการล็อกอินปกตินะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ล็อกอินติดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอล็อกอินติดเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องเอา EA ลงไปในแฟ้มนะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไฟล์แล้วก็มา Open Data Folder นะครับ แล้วก็มาเลือก MQL4 นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่แฟ้มของ Experts นะครับ พอมาถึงแฟ้ม Expert เสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็เปิดแฟ้มนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลาก EA ตัว Alligator GJ เนี่ยลงมาครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ Copy and Paste ก็ได้นะครับ ทำอะไรก็ได้ ลากลงมาก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดแฟ้มนี้ไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณทำการ ปิดและเปิด MT4 1 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ restart นะครับ ปิดเสร็จนะครับ ผมก็ต้องเข้าไปเปิด ไปเปิดที่ไหนก็ไปเปิดในแฟ้มสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ มาที่ Terminal ครับ ก็ทำการเปิดแฟ้มนี้ขึ้นมานะครับ อีกครั้งหนึ่ง พอเปิดแฟ้มเสร็จนะครับ ตรงนี้สำคัญก็คือให้คุณเลือกเป็น คู่เงินที่ถูกต้องนะครับ คู่เงินที่ถูกต้องก็คือเป็นคู่เงินของ GJ ถูกไหมครับ คุณก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Chart Window Chart Window เสร็จนะครับ ก็มาปรับเป็น Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ทำการลาก EA นะครับ ตรงนี้ลงมานะครับ เนี่ยนะครับ มาที่ FAM Expert Advisor ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลาก EA ก็คลิกขวาก็ได้ครับ แล้วก็ Add to Chart นะครับ อย่าลืมติ๊กนะครับ ตรง Common ตรงนี้นะครับ เป็น Allow Live Trading นะครับ Input ใส่ 2%นะครับ หรือคุณจะใส่ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเค จะสังเกตว่าหน้ามันยังบึ้งอยู่นะครับ ยังไม่ยิ้ม ไม่เป็นไรครับ มาตรงนี้ครับ Tool ครับ Option ครับ Expert Advisor ครับ ติ๊กตามผมเลยนะครับ ติ๊กแค่นี้ครับ ติ๊กแค่ 2 กล่องนี้นะครับ กล่องอื่นว่างครับ แล้วกดโอเคครับ หน้ายิ้มนะครับ ข้อสังเกตก็คือหน้ายิ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เองครับคุณก็สามารถที่จะย่อหน้าต่างลงมาก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดทุกอย่างลง แล้วคุณก็ออกจาก VPS หรือ RDP ของคุณแบบปกตินะครับ เท่านี้เองครับ ก็ขอให้คุณมีกำไรนะครับ แล้วก็มีความสุขจากการลงทุนนะครับ โดยมีสติและมีระบบนะครับนำพาไปนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในการอัปเดตโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ